เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม PUBG Mobile Metro Royale นะครับ อยู่กับน้องมงครับนะครับ โอเค อันนี้ก็ใช้ปืนนี่ครับ MK14 แล้วก็ MK47 อันนี้ก็เอากระสุนเขียวกับกระสุนน้ำเงินมานะครับ กระสุนเขียวไว้แจกกับบอสแล้วก็บอทนะครับ กระสุนน้ำเงินไว้แจกคนนั่นเอง โอเค ไปเลย มา ยิงรัวเป็นตับเลย อยู่ไหนกันเนี่ย โอเคครับ ไปเปิดกล่องกันได้เครื่องกรองน้ำ สุดยอด เปิดกล่องแรกก็ดวงดีขนาดนี้ โอเคครับ ตามน้องมงไป ตอนนี้ก็เอาชุดเกราะมานะครับ เกราะ steel front ใส่ composite fiber เน้นป้องกันการเจาะทะลุนะครับ แต่จุดอ่อนจริงๆแล้วก็อยู่ที่หัวนะครับ ถ้ายิงหัวปุ๊บเกราะก็จะไม่มีค่าอะไรครับ ดังนั้นคนที่เจอเราเขาจะพยายามเรียกว่าเล็งที่หัว ไปครับไป เบอร์2ไปสนามบินคนเดียว เบอร์1ตามมาด้วยกับเรานะครับ ปืนนี้นี่แต่งได้2แบบนะ ปรับได้เป็นแบบยิงต่อเนื่องกับยิง1นัด ถ้าต่อเนื่องก็ทีละ3นัด ความนิ่งก็ถือว่าโอเคนะ เฮ้ย อะไรวะ บอทยิง บอทยิง เอารองเท้ามา ทำไมเสียงมันดังไม่หยุดเลย เปิดตอนนี้ เปิดอันนี้ ไล่เช็คดูสิ เก็บของเขียวมาก่อน
Form up on me.
มาแล้ว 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 เจออะไรไหมน้องมง น่าจะไม่เจอนะครับ บอทยังไม่เกิดอ่ะ โอเคครับ เข้าไปในคฤหาสน์เลย น้องมงกระโดดไปสำรวจข้างบนก่อน หวังว่าจะไม่มีใครนะ เสียงคน เสียงเท้า เท้าบอท สะดุ้งเลย เปิดเซฟไหม ระเบิด
ไม่บักพี่เปิดกล่องเลย เกลียดบัก
โอเค เปิดเลย ตู้เก็บเอกสาร เฮ้ยยะ CPU จัดว่าแจ่มครับ ของมีค่าขนาดนี้ เราต้องครอบครอง CPU อีกแล้ว ได้ของม่วงพร้อมกัน 3 อันเลย ดีจริงๆ เปลี่ยนเป็นกระสุนเขียว
โหลพี่บักบอส พี่บักบอส มายิงตรงนี้พี่
มันเป็นจุดที่บอสมองไม่เห็นใช่ไหม
พี่ยิงตรงนี้หน่อยแล้วก็ ตัง
โอ้ จริงบอสสบายเลยครับ เลือดสาด เลือดสาด บอสเลือดสาด ตายซะบอส
Excellent work.
ดูซิว่าได้อะไร <laughs> บอสของดรอปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยู่ที่ดวงเราด้วยแหละส่วนหนึ่ง ปะ กระสุนยังเหลือเยอะอยู่เลย
พี่รอแป๊บนะพี่
กุญแจรถ โอเค น้องเขาน่าจะไปทำธุระ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวพอดคลิปก่อน โอเคครับ มาต่อกัน ไปครับไป เจอใคร เจอใคร เห็นละ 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 ไม่บอทใช่ไหม ไปครับ ไปด้วย พี่ไปด้วย ปะโต้นึกว่าคน โอเคครับ ไปครับ เรานี่อยู่ Battle Line นะ ถ้าขาด Battle Line ได้ก็น่าจะกลับบ้านหรือไม่ก็ล่าบอสที่เมืองน้ำต่อ นี่เราเจอกับเบอร์2เบอร์1โอเค ครบทีม ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ กล่องตรงหลังคาผมไม่ค่อยกล้าเก็บนะ มันโล่งเกิน ตรงนี้พอได้อยู่ ได้อะไรเอ่ย อีกแล้วครับ ของมีค่า ให้มันได้อย่างนี้สิ กล่องนี้ยังไม่เปิด เปิดมาเลย เปิดกล่องรับทรัพย์ ท้อง ท้อง ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โกยมาก่อน โห เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนกระสุน ตายละ เดินเดินสำรวจ ไม่เจอใครเลย ชิลมากคลิปนี้ โอเค น้องมงดูบ้านหลังนี้ เดี๋ยวผมไปดูอีกบ้านหลังหนึ่ง เปิดกล่อง เปิดครับ 3 2 1 จ้า ของเขียวก็โอเคนะ ก็ไม่เลว เก็บมาก่อนแล้วค่อยแยก ตกใจหมดเลย กล่องนี้ กล่องนี้ เปิดกล่องนี้ เบอร์ 1 ปลั๊กหลุด ให้พี่เหรอ เก็บไปเลย น้องได้จดหมายอะ โอเคอยู่นะ ศัตรูเกิดด้านบน
I got supplies.
ยังไงเอ่ย
Excellent work.
พาสเวิร์ดเหลืองทำไมอะ โอเค ไป ลุยกันต่อเลย ไปที่เมืองน้ำครับ เรามาเพื่อล่า วิ่งไปที่บ้านหลังนั้น โอเค ถ้าเจอบอสผมจะใช้กระสุนเขียวให้คุ้มค่าเลยครับ สู้สู้สู้ ไปไปไป ตายกันให้หมดซะ จัดการเรียบร้อย กระทะ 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 นั่นแหละที่ต้องการ ไปไล่ยิงก่อน ไปไล่ยิงก่อน บอสอยู่ไหน ยิงให้พรุนเลย เฮ้ย บอส พุนไปสิ เป็นไงล่ะ พุนเลยไหม เฮ้ย ได้ชุดหรือเปล่านะ ไอ้ยะ เกาะสี่ thank you หลายเด้อ โอ้ ได้ปืนด้วย เต็มแล้วครับ full option เกาะสี่ เอาไว้เล่นด่าน 3 ถ้าเราไม่ขายนะ ปะปะปะ เพื่อนๆเรายังรอดอยู่ดี สบายดีกันใช่ไหม คลิปนี้ก็เพลินๆครับ เพลินๆ กระโดด พ้นไหม พ้นดิ น่า ยังเจ๋ง ไป เปิดกล่องนี้ เราก็ไปไหนต่อ ไปนี่ ไปนี่ กลับกันเถอะ น้องมง ไป ของพี่เต็มละ ตรงนี้มีคนเปิดกล่องไหม ไม่มี น่าจะไม่นะ โอ้ ไม่จริงๆด้วยครับ ตรงนี้เป็นของของเราหมดแล้ว เยี่ยม เฮ้ยยะ ได้ของโคตรดีเลยอะ มาแล้ว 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 น้องมง เราจะกลับกัน พี่ขอเปิดกล่องนี้อีกกล่องหนึ่ง เปิด ได้อะไร อะไร ได้อะไร ได้อะไร โอ้ ไม่ได้ แต่เมื่อกี้ก็คุ้มค่าละ ได้เครื่องรับสัญญาณครับ เครื่องตรวจจับ อิ่มแล้วครับตอนนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ